วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัญหาของการปลูก succulent นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็จะต้องเจอปัญหานี้นะคะ นั่นก็คือปัญหาของใบแห้งนะคะ ใบเป็นสีน้ำตาล ใบแห้งแบบนี้นะคะ ต้นนี้นะคะก็คือ aloe vera อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Black Gem นะคะ ก็เป็นปกติแล้วเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้ จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ใบอวบหนาใบสั้นแบบนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นตระกูลเดียวกับ aloe vera นะคะ เป็นอะโลอีกประเภทหนึ่งนะคะ แล้วปัญหาที่เจอก็คือนี่ใบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ปัญหานี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเขาโดนแดดมากจนเกินไปนะคะ นี่โดนแดดมากจนเกินไปจนใบแห้ง แล้วก็นี่หลุดไปแบบนี้เลยนี่นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาคือนอกจากใบแห้งแล้วก็ยังเนี่ยคือใบเขาจะไม่อวบเห็นไหมใบจะไม่อวบนะคะ แปลว่าน้ำน้อยเกินไปแล้วก็แสงแดดมากเกินไปนะคะนี่เพราะฉะนั้นก็ต้องหลายๆคนที่ปลูกว่านหางจระเข้เหมือนกันนะคะ ปัญหาที่แบบใบใบสีน้ำตาลเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยนะคะเนี่ยก็คือโดนแดดมากนะคะ แล้วก็ใบน้ำน้อยนะคะเนี่ยถ้าเกิดน้ำเขาเพียงพอเนี่ยเขาจะอวบแบบนี้นะคะนี่นี่เลยนะคะ ก็เลี้ยงไม่ยากแต่ว่าคือบางทีอาจจะคิดว่าเขาชอบแสงแดดเนาะแต่ว่าแดดมากเกินไปมันก็ไม่โอเคเนาะไม่ไม่ไม่สวยนี่นะคะแล้วก็แวะมาดูผู้ดูแลสวนของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้ aloe vera ที่บอกว่าถ้าเขามีน้ำเพียงพอเนี่ยเขาก็จะเห็นปะใบเขาก็จะอวบแบบนี้นะคะ ใบก็จะอวบแบบนี้แล้วก็สีเขียวนี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมนี่แปลว่าน้ำเพียงพอแล้วก็แดดไม่แรงจนเกินไป ตรงนี้เขาจะอยู่ในแดดรำไรนะคะสำหรับ aloe vera ตรงนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมปลูกว่านหางจระเข้มันถึงใบแห้งแล้วก็ไม่อวบนะคะ แปลว่าอาจจะโดนแดดมากจนเกินไป หรือไม่ก็เราให้น้ำเขาไม่เพียงพอ ทั้งสองสาเหตุเนี้ยนะคะ มันทำให้ aloe vera ของเราใบไม่อวบอิ่มนะคะ เนี่ยก้านโหนี่คือตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ เอาไปทำเจลว่านหางจระเข้นะคะ นี่นะคะ ง่ายๆสั้นๆประมาณนี้นะคะ ก่อนไปขอแวะนะคะ แวะ กินผักบุ้งซะหน่อยนี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ ทุกคนผักบุ้งปีนี้ปลูกใส่กระถางเล็กๆไว้แค่นี้ก็ ก็พอกินนะคะ นี่พอกินแล้วก็ข้างๆนี่เป็นกระชายนะคะ กระชายนี้ เพื่อนให้มานะคะ เขาก็ฝากมาปลูกไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแบ่งขยาย นะคะ แล้วตรงนี้พริกค่ะทุกคน พริกอันนี้เป็นพริกสเปนนะคะ ลูกเขาจะแบบนี้ นี่นี่ลูกเขาจะกลมๆแบบนี้ เผ็ดมากนะคะ แล้วอีกพันหนึ่งก็เป็นลูกขาวๆแบบนี้ พันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ นี่นะคะ พันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แต่ว่า เขาก็ในการ์เด้นในที่เขาขายขาย ผักนะคะ ขายต้นไม้น่ะ พันเนี้ยมีเยอะมาก นะคะ มีเยอะมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูที่เขาเป็นสี เขาน่ารักมากเลยทุกคนนี่ เนี่ยเวลาที่เขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี้ย สีสวยมากเลย แต่หูวันก่อนลองชิมดูเผ็ดมาก นะคะ เผ็ดมาก แล้วข้างๆก็เป็นไอ้ต้นเนี้ย อ่า เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นพาสลีย์ของอิตาลีใช่ป่ะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะเคยวางไว้นอก อ่า ข้างนอก แล้วโดนแดดเยอะๆเนี่ย ปรากฏว่าต้นนี้เขาก็ไม่ชอบแดดนะคะ นี่นะคะ ทุกคน เขาไม่ชอบแดดเลยนะต้นนี้ นี่ อันนี้ก็เพื่อนให้มาเอาไว้แบบโรยหน้าพาสต้า โรยหน้าสปาเกตตี้อะไรพวกนี้นะคะ ไม่รู้เขาชื่ออะไรเนาะ พาสลีย์อิตาลีมั้ง ไม่รู้ค่ะนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ตอนแรกจะให้ดูแค่ การดูแล การ สาเหตุของใบ อ่าอะโลนะคะ แต่กลายเป็นว่าชมสวนเล็กๆนะคะ นี่ โอเคนะคะ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ ใครที่มี aloe vera ก็ดูแลเขาง่ายๆนะคะ ก็คือให้น้ำให้เพียงพอแล้วก็อย่าให้เขาโดนแดดมากเกินไปนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ